สวัสดีครับ เดี๋ยวเรา จะมา test base น้ำมัน argan oil ก็คือ base สบู่กลีเซอรีนที่ทำจากน้ำมัน argan oil น้ำมัน argan oil นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ในที่ขายทั่วๆไปก็คือเอามาทำ น้ำมันเช็ดหน้าเช็ดเครื่องสำอางนะครับ ซึ่งมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ วันนี้พอเราเอามาทำสบู่เนี่ย เหตุผลที่เรามาทำน้ำมัน argan oil มาสบู่เนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้สบู่เนี่ย น้ำมัน argan oil ไปขยายรูขุมขนให้กว้างขึ้น ให้สิ่งที่อุดตันอยู่ในรูขุมขนนะครับ พวกเครื่องสำอางทั้งหลายเนี่ยหลุดออกมาได้ ลักษณะฟองของ base argan oil จะเป็นฟองละเอียด เป็นโฟมละเอียดมากสีขาว ฉะนั้นฟองละเอียดเนี่ยนะครับ มันจะเข้าไปที่รูขุมขนแล้วดึงสิ่งสกปรกนะสิ่งสกปรกที่อยู่ในรูขุมขนเนี่ยออกขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลองมา test กันดูนะครับว่าคุณภาพของ base argan oil จะเป็นแบบไหนนะครับ เชิญครับ นะครับ <coughs> นะครับ ฟอกทีแรกนะครับ ลักษณะของเนื้อ base จะมีฟองใหญ่ นะครับ จะมีฟองค่อนข้างใหญ่ ฟองละเอียด ฟองนุ่มนะครับ สีขาวนะครับ งั้นเราใช้แค่นี้เดียวนะครับ ถ้าเราถูไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ฟองจะเริ่มเป็นวิปโฟม นะครับ ทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่สารเติมฟองนะครับ อันนี้จากเป็นน้ำมันนะครับ ฟองจะละเอียดนะครับ เหมือนครีมเนี่ย เหมือนโฟมล้างหน้าทั่วๆไปนะครับ นี่คือความละเอียดของเนื้อสบู่ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเนื้อสบู่แบบนี้พอเราไปล้างเครื่องสำอางนะครับ เครื่องสำอางมันก็จะออกจากรูขุมขนได้ดีนะครับ นี่ครับ ยิ่งฟอกนะครับ ก็จะยิ่งเป็นวิปโฟมนะครับ ซึ่งต่างจากเบสทั้งหลายยิ่งฟอกยิ่งไม่มีฟองนะครับ เราจะเห็นได้ง่ายๆ ฉะนั้นเบสตัวนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ว่าจะเอาไปผสมในเบสตัวอื่นให้ feeling ฟองดีขึ้นในความนุ่มเนียนเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยนะครับ นะครับ สามารถที่จะเป็นวิปโฟมได้เลยนะครับ แล้วล้างนะครับ ดูวิเบสตัวนี้ ล้างออกง่ายครับพอเป็นสบู่แล้วเนี่ยจะล้างออกง่ายทำความสะอาดได้ดี นะครับ นี่คือคุณสมบัติของ base argan oil ล้างทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็ฟองเป็นวิปโฟมครับผม เดี๋ยวเราจะได้ test ตัวอื่นๆต่อไปให้ท่านรู้ทีละตัวว่า feeling ฟอง ความเป็นเนื้อโฟม ความที่ทำไมต้องเลือกใช้ base แต่ละอย่างเนี่ยมันต่างกันยังไง ขอบคุณมากครับ